มีเสียงดังหึ่งหึ่งอยู่ที่ถนนนะคะ อ๋อ รถเข้ามาเก็บขยะค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นรถของค่ะ อ๋อ พี่ๆเข้ามาเก็บขยะ
ทำความสะอาดหน่อยครับ
ทำความสะอาดถนนเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีรถ มาเริ่ม
กวาดไม่หวาดไม่ไหวอ่ะหน้านี้เนาะ
ใช่ครับ
ใบไม้จะเยอะหน่อย
เราเยอะๆนะครับ แต่คดีพ้นไม่ลงมาครับ
เห็ดปวก เห็ดปวก อุ้ยยาวเหมือนกันเนาะ
เห็ดดอกกระตอก
ขายาวแล้วนี่
ยากครับ
แต่ตาไม่ค่อยดีอะมองมันเห็น
ไม่ แล้วบางที่มันมองไม่เห็นอันนี้ดอกเก่าอันนี้ดอกเก่า
มันเริ่มโรยอ๋อ
นี่ครับอยากไปดู
เอ้า ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้โห พี่สำลินแกหมานมากนะเนี่ย
นะ
นี่หมานเรื่องเห็ดปวก
ในเมื่อก่อนอยู่เมืองกาญนะฮะเห็ด ช่วง
เป็นอาชีพเก่าอ่ะ
ใช่ เพราะว่า
<laughs>
ถ้ามันขึ้นนี่มันจะขึ้นเต็มพืชเลย
เออ
เราก็เก็บอยู่นั่นแหละ
อย่าบอกใคร
แต่ว่าจะไปบอกใครนะ
ค่ะ เสียงต้องเบา
ต้องเบาเวลาใครเรียกนี่ก็ไม่ต้องฮื้อเลย
<laughs>
หนังเก็บ
ฮัลโหล เก็บอะไร วันก่อนก็เพิ่งเก็บไป
กำลังโตกำลังงามเลย
คือต้นเล็กๆก็ขึ้น
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมา
สมัยเด็กๆนะคะ เราไปเก็บเห็ดอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีเห็ดหลากหลายชนิด บางทีก็รวมๆกันมา ถ้าเป็นเห็ดปวกเนี่ย เราก็เอ๊ะมันจะกินยังไงทำไมดินมันเกาะขาแล้วคนแก่หรือพ่อแม่เราก็จะบอกว่าอย่าทิ้งนะอย่าหั่นทิ้งนะ หั่นทิ้งไม่ได้นะนั่นคือของอร่อย แต่ปรากฏว่าดินมันเยอะมากอ่ะถ้าดินมันเยอะอย่างเงี้ยเราทำยังไงนะคะเขาก็จะสอนให้เราใช้การขูดเอาดินออกก่อน ก็เป็นความเขาเรียกว่าเป็นความรู้ในวัยเด็กซึ่ง หลังจากนั้นมาเราก็ไม่ได้ใช้ความรู้นี้อีกเลย แต่ก็แปลกนะสิ่งเหล่านี้มันติดอยู่ในความทรงจำหรือว่า ติดอยู่ในทักษะของเรามาจนถึงเราโตขนาดนี้นะคะ ไม่เคยได้ล้างเห็ดจนกระทั่งมาอยู่ที่เนี่ย ก็รู้เข้าใจขั้นตอนว่ามันต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเคยทำตอนเด็กๆเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในวัยเด็กสำคัญเนาะพี่เล็กเนาะ อาจารย์ถลุยก็จะรู้ดีว่า ตอนเด็กๆเราเคยทำ ไม่ได้ทำสัก40ปี30ปี20ปีเนี่ยไม่เป็นปัญหาเลย วันนี้ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะคะมาช่วย ปอกอ้อยนะคะช่วยท่านประธาน ท่านประธานผู้ช่วยคนนี้ช่วยได้เยอะไหมคะ ท่านประธานไม่ดี
ดีอยู่นะ
ดีอยู่นะ
แต่ว่าผมจะได้พักผ่อนสักหน่อย
เมื่อยแล้ว
พ่อไปเอ็นเลย
เมื่อยแล้วเนี่ย
พ่อไปเอ็นเถอะได้อยู่พ่อ ไปเอ็นเลยตา
วันนี้รู้สึกพอสมเกียรติกับพี่แหม่มนะครับเขาจะเอาอาหารเจมา บริการด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วจ้า
ครับ
มาแล้วจ้าสวัสดีค่ะพี่แหม่มอุ้ยใส่เสื้อมาด้วย
ใครครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้
มันจะใส่เสื้อมาเลยในวันนี้
มาเป็นทีมค่ะ รออยู่พอดีเลย มีลูกค้ารอทานอยู่เลยค่ะ
ได้ นี่ด้วย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ผอ.ค่ะเดี๋ยวผอ.
ได้ยกได้ ด้วย
รับเป็ดที่ใช่ไหม
เออ โอเคอ่ะไป นี่แหละ สวัสดีสวัสดีสวัสดี ผมก็หมดภาระแล้วเกษียณแล้วเดี๋ยวช่วยพี่โอเสิร์ฟของได้แหละ
ไม่คุ้นเลยนะคะพนักงานเก็บจานเช็ดโต๊ะพี่กบ
รับจ็อบครับ
พี่กบค่ะมาช่วยขอบคุณมากเลยค่ะ แต่คล่องแคล่วมากเลยนะคะ
จะได้เงินเดือนเพิ่มครับ
<laughs>
โอ้โหเราได้พนักงานกิตติศักดิ์มาใหม่อีกแล้ว ครับ
เอาท่านประธานหาวแล้วค่ะ เชิญค่ะ มีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ตามขับรถช้าไม่พอยังแวะเยอะ
นครสุพรรณภูมินะครับ เมืองสุพรรณภูมิ
ได้หมดนะครับ
ด
ไส้กรอกูอีสานไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อ
ลีลาสารวัตรจราจรของเรานะฮะ
มีหมดนะครับ
สารวัตรสำลินครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
ไข่เจียวนะครับไข่ดาว
อ้าวอันฝ่ายนี้ก็เชียร์
ครับผม อันนี้อยู่แผนกเชียร์อาหารครับแล้วก็ ไม่ใช่อะไรครับแนะนำอาหารเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
อาหารพื้นบ้านของเรานี่แหละสวัสดีนะครับต้อนรับทุกท่านนะฮะต้อนรับนะครับ ก็เป็นอาหารธรรมดานะครับพื้นๆที่เราทานกันในสวนท่านมาเยี่ยมสวนก็เลยอยากให้ทานอาหารที่ อยู่ในสวนนะครับกะเพราเราก็ปลูกในสวน
คุณแม่นำเสนอ คุณแม่เสนอน้ำพริกมะขาม
มีคนเสนอน้ำพริกมะขามใช่ไหมครับ <laughs> เห็นมะขามดกใช่ไหมฮะก็เลยอยากจะกินน้ำพริกมะขามบ้าง
มาจากพังงา
โอ้
โอ้ไม่ไกลเลยค่ะ
คุณพ่อสวัสดีครับ
แต่ว่าพอดี
สวัสดีครับ
จะมาแล้วก็เข้าไม่ถูกพอดีลูกเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพ
ครับ
พอดีก็เลยมา
มาจากพังงาโอ้โหคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
83 83กว่าๆแล้วครับ
83
ครับ
เท่าพ่อแสวงเลยครับ
เหรอ
2488ใช่ไหมครับ
2486
เอ้ย 2485
85ครับ 85ครับ
อ๋อ 85 อายุมากกว่าพ่อแสวง1
แก่กว่าพ่อแหวงหนึ่ง
เพิ่งเต็ม83เมื่อ
ปี เหรอฮะ
อันนี้ก็ 76
13 ตุลาเนี่ย
อ๋อ
ไม่เหนื่อย <laughs> ต้องบอกว่าไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยหายใจไว้ลึกๆ อนุญาต ซื้อไปเยอะเลยซื้อฝากเหรอคะ
ค่ะ
โอ้แล้วเป็นน้ำพริกกะปิทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะมีหลายอย่างนะคะวันนี้ตั้งใจมาเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะโอ้
โหแบบ สุดยอดมากวันนี้
เดี๋ยวถ่ายรูปมุมนี้ได้เลยนะคะ
ดีใจมากเลย
มา
มากด
หนักไหมคะ
เธอถ่ายพี่หน่อย อ่า
เดี๋ยวพี่ถ่ายก่อน
ขอถ่ายรูป
ข้าวแล้วเหรอ
ยังเลยรออาหาร
คุณแม่จะถ่ายรูปโอ
เดี๋ยว้
รออาหาร
คุณแม่ยังไม่ได้ทานเหรอ
ยัง รออาหารเลยมาถ่ายรูปก่อน
อ๋อ
ไม่ได้รีบค่ะมานี่โดยเฉพาะ
อ๋อไม่ได้รีบเนาะ คุณแม่หันทางนี้
เว้าลาวบ่ค่ะเว้าได้ค่ะตำบักหุ่งแซ่บบ่ค่ะ
แซ่บ
ขอหนึ่งได้หนึ่งไล่หนึ่งไล่เย้ ขอบคุณหลายๆจ้า คนไหนเป็นแฟนคลับยกมือค่ะ
แม่ ดูรายการตลอด
ขอต้อนรับนะคะ คนสวยจากเยอรมันโอ้พี่เขาสวยจริงเนาะ
ที่สวยนะ
สวยมากดูแบบ
สวย 70 กว่าแล้วนะ
เท่าไหร่นะคะ
70
อย่านับมันเลยเนาะ
ใช่ไม่นับแล้วทิ้งไปตั้งแต่
แต่สวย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 มาก น้องอะไรคะ
ชื่ออะไรบอกพี่
ชื่อน้องอะไรคะ
เซลฟี่ค่ะ
อะไรปี้นะลูก
เซลฟี่
อ๋อเซ
เอาถ่ายรูป
ลฟี่
ตั้งใจมาหาป้าอยู่
หนูเซลฟี่
หันหน้ามาสิลูก
สีเดียวกับป้าเลย
1 2ไม่เป็นไรกล้องเราปรับได้นะลูกนะ
ถือกระเป๋าให้กัน
อุ๊ยน่ารัก มีถือกระเป๋าให้กันด้วย <laughs> ใช่เลยค่ะ
ครับรวยแต่ความสุขครับ
หลานมาลูก
เงินไม่เท่าไหร่ละครับ
มัดมานี่ลูก มัดมาข้างหน้าลูก
เดี๋ยวต้องรบกวนเลนควายนะครับ
ได้เลยค่ะ
มันมาข้างหน้าลูก
โอเคครับหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่ง
เป็นครั้งแรกนะคะที่สวนคุณกำภูค่ะได้ รับทัวร์นะคะเรียกว่าทัวร์ลงของแท้เลยนะคะ รถบัสคันใหญ่ค่ะจะเข้าซอยมาได้หรือเปล่าลุ้นกันนะคะตอนนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่อุตส่าห์จอดรถรอริมถนนนะคะเคลียร์ทางให้เพราะว่ารถสวนกันไม่ได้สำหรับรถใหญ่เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ไอ้นี่ไม่เขาไม่เขา เนี่ยแค่ตรงเนี้ยเนี่ยให้รถทัวร์เลยไปแล้วก็ไป
อุ้ยรถทัวร์ได้ สวัสดีค่ะลูกเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปเลยครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาได้ไม่น่าเชื่อเอาเชิญเลยค่ะออกได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มาได้ค่ะรถบัสสองชั้นมาได้เดินทางปลอดภัยนะคะพี่ๆเขาสาหลบให้ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะ เป็นบัสสองชั้น เป็นบัสสองชั้น สีส้ม โอ้โห นี่ทัวร์ลงสวนคุณกำภูแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็
ครั้งแรก
คึกคักตลอดวัน แล้ววันนี้ก็มีคณะทัวร์ แวะเข้ามานะครับ สวัสดีครับ
ค่ะนี่อุตส่าห์มาจากใต้เลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
มาจากนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช จากคณะทัวร์นครศรีธรรมราช
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
เหรอฮะ โอ้
เป็นคณะของอะไรคะ
ของก็คือไปทอดกฐินกับพี่ติ๋วจากนครศรีธรรมราช
ครับ พี่ติ๋วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่กำภูคะรับกะละมังหน่อยเร็ว มาเป็นกะละมังเลย
ครับขอบคุณครับ
แล้วยังมีในรถอีก
โอ้โห
อันนี้มาให้ชิม
แก เอามะพร้าวมานะ ลองชิมของแกไหมที่วันนั้นที่ถามอะที่แกปลูกอินทรีย์แท้อะค่ะ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
แกเลย
โอ้
ครับผม
ลองเอามาให้ชิมดู
ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้สาวกล้วย
แล้วเผื่อ
พี่พะ
เดี๋ยวเอากะละมัง
แกชื่อพี่อะไรนะ
เดี๋ยวให้เขาเอากะละมัง
พี่อ้อยค่ะ
อ๋อพี่อ้อยขอบคุณมากค่
คืนให้พี่อ้อย
พี่อ้อยทำเกษตรอินทรีย์แกเลี้ยงมูลไส้เดือนค่ะ
ะ โอ้น่ารัก
พี่อ้อยเคยมาแล้ว แกบอกว่าแกจะเอาของสวนแกมาให้แหละ
เคยมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะพี่อ้อยขอบคุณค่
เดี๋ยวเอามะพร้าวมาค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะทับทิมสยามอันนี้
จากพี่อ้อย
แล้วก็อันนี้
ครับ แล้วก็มีมะพร้าว
อันนี้
แล้วก็มีฟัก
แกงไก่ใส่ใบแมงลักเยอะ
โอ้ โอ้โห ชอบกินไหมฮะ
ๆมา
เออ คนสวยเขากินแบบนี้เราต้องกินตามนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ฟังแต่เสียง
นานนักแล้ว
ตอนฟัง
ฟังเลย
ปลาเล็กกันนะปลาเล็กก็เสียได้มาก
ครับ
เสียงคิดว่าหน้าตาเป็นยังไงคะพี่กำภูอะค่ะ
ครับ
หน้าที่คิดนะหน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะ
เราเหรอฮะ
จ้า
มันต้องเป็นแบบไหนครับ
แบบไหนป้าแบบไหน
แบบ ถ้าดาราจะเทียบกับใครดีอะ
อืม
คือเสียงน่ะหล่อมากเลย
อืม
และตัว
ตัว
ตัวก็หล่อ
โอ้ยลุ้นแทบตาย ลุ้นแทบตาย ก็ยังชั่วหน่อย
นี่ปลูกกี่ปีแล้วถามจริงๆ
3 ปีกว่าๆครับ ต้นไม้ทั้งหมดเนี่ย
เอาพันธุ์มาจากไหนเนี่ย
นี่ปลาเล็กกัน
ส่วนใหญ่ก็ซื้อมาตามร้านต้นไม้ทั่วไปที่เขาเขียนว่ามะขามยักษ์
แล้วมัน มะขามอะไรนะยักษ์มะขามยักษ์
มะขามยักษ์ ครับ
แล้วเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
มะขามหวานค่ะมะขามหวาน
ยามตอนเช้าต้องไม่ฟังใช่ไหม
ไม่ปิดไม่ปิด กินจริงๆเลยค่ะกินจริงๆเลยค่ะ
เรียกปากกันได้ไง เดือมาไหมนะโย
ครับเดินทางปลอดภัย แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ดกมาก
เดินทางปลอดภัยนะคะ
แหลกกิ้งออมเลย
อันนี้กินแล้วหายห่วงเลยทุกคน
แนะนำให้โซเฟอร์กินนะคะ
ใครที่เมารถเมาเรือนะครับเชิญเด็ดไปคนละลูกสองลูกนะฮะรับรองหายเมารถครับ
5 เม็ด
หวานมากเลยค่ะ
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที KamphuRatchanee ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝน เปรียบดังจิตใจของคนซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคนเพชรบุรี ทะเลไม่เคยแห้งสักวัน
เขื่อนแก่งกระจานก็ยังมั่นคง
น้ำตาลหวานไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
ใจพี่ยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
เชื่อใจสาวเพชรบุรีเธอนะคนดีน้องพูดจากใจ จะดูแลจนถึงวันตายสาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคย